สวัสดีค่ะ ก็อันนี้คือจุดที่สองนะคะ ที่เราจะพามาเที่ยวที่อำเภอปายนะคะ นั่นก็คือที่สะพานประวัติศาสตร์นะคะ ในอำเภอปาย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแม่น้ำปายเนาะ ตัวนี้นี่สะพานนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็จะมีประวัติอยู่ยาวนานมากเนาะ แล้วก็เป็นสถานที่ถ่ายทำหนังหลายเรื่องรวมทั้งเรื่องอ่า ปาย in Love ด้วยนะจ๊ะ อ่ะไปชมบรรยากาศเนาะ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปกัน จะมีรีสอร์ทอยู่ตามข้างทาง มีการล่องแพนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำน้อยหน่อยเนาะ แดดที่นี่แรงมากนะคะ ถ้าเกิดตอนคืนก็อากาศก็หนาวอยู่พอสมควร แต่ว่าตอนกลางวันก็จะร้อน ก็จะมีฝนบ้างปะปายจ้ะ อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ สำหรับการที่เรามาถ่ายรูปเนาะ ก็จะมีผู้ต่างๆเนี่ยก็มาถ่ายวิวกันอยู่ตรงขอบสะพานนะคะ แล้วก็มองเห็นแม่น้ำปายด้วยนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเรียนเชิญมาสัมผัสของจริง สัมผัสบรรยากาศจริงๆกันนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ All Time Travel and Service นะคะ ขอบคุณค่ะ